Brad Pitt ออกมาเล่าความรู้สึกหลังกล้องกองถ่าย F1 เขาบอกว่าการถ่ายทำหนังเรื่องนี้ต้องการให้ผู้ชมรู้สึกเหมือนซิ่งรถไปกับตัวละครเลยครับ แม้คุณจะนั่งอยู่ตรงหน้าจอ แต่ต้องให้เขารู้สึกเหมือนอยู่ขอบสนามแข่งรถทีมงานเลยต้องมีการเตรียมความพร้อมในทุกด้านทุกฝ่าย และยังต้องไปถ่ายเก็บ footage จริงในสนามแข่งของฟอร์มูล่าวันอีกด้วยเลยครับในช่วงระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ฤดูกาลการแข่งขันที่ สองพันยี่สิบสาม จนถึง สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งการถ่ายทำครั้งแรกคิวแรกของ Brad Pitt นะครับก็เกิดขึ้นที่สนาม Silverstone ต่อหน้าแฟนกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คนมันเป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็ตื่นเต้นเอามากๆเลยครับ เพราะว่าทีมงานมีเวลาแค่ ยี่สิบ นาที ในการถ่ายทำซีนแข่งรถ และต้องไม่รบกวนผู้เข้าแข่งขันตัวจริง เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะต้องเป๊ะเอามากๆ โชคดีที่ทีมงานนะครับได้ลูอิสแฮมิลตันแชมป์โลก F1 มาช่วย produce และให้ความช่วยเหลือในขั้นตอนการถ่ายทำใส่ detail และมุมมองแบบมืออาชีพ เพื่อเพิ่มความสมจริงเข้าไปนั่นเองเลยครับ หนังเรื่องนี้ใช้ทุนสร้างราวๆ สองร้อยถึงสามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอลังการอย่างแน่นอนตัวหนัง F1 เตรียมเข้าฉายในระบบปกติ และระบบ IMAX นะครับในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้นะครับ ใครที่เป็นแฟนของ Brad Pitt และก็ชื่นชอบหนังแนวซิ่งรถไม่ควรพลาดเลยครับ